พบกับผม Level5 Channel กับเกม AetherGazer เกมมือถือแนว Action ที่มีตัวละครแนวอนิเมะที่มีกราฟิกค่อนข้างที่จะดูดี รูปแบบการต่อสู้ดุดัน ที่มีการโจมตีคอมโบอย่างต่อเนื่อง และค่อนข้างสนุกสนาน พร้อมกับรูปแบบคอมโบตัวละครของทีมของเราอีกด้วย อีกทั้งการออกแบบตัวละครนั้นออกแบบมาได้ค่อนข้างดูดีและสวยงาม ถ้าหากใครชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับเกม AetherGazer โหมดการเล่นเกมนี้นั้นจะมีตั้งแต่เนื้อเรื่องของเกมนะครับผมสามารถเข้ามาได้ที่ Operation ตรงด้านล่างขวาตรงนี้ได้เลย มีตั้งแต่เนื้อเรื่องของเกมนะครับผมโหมดการฟาร์มทรัพยากรต่างๆ ที่เราจะต้องนำไปอัปเกรดตัวละครนะฮะอีกทั้งยังมีโหมด skill และ Challenge ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถท้าทายในโหมดต่างๆ ที่เราจะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ อีกมากมายตรงนี้อีกด้วยนะครับ การจัดทีมตัวละครในการเล่นนั้นจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกันนะฮะ นอกจากนี้เองก็ยังมีคอมโบ skill ปาร์ตี้ที่จะแตกต่างกันไปอีกด้วย ถ้าหากนำตัวละครที่กำหนดลงไปต่อสู้พร้อมกัน ส่วนวิธีการเลือกตัวละครที่เราจะควบคุมเป็นตัวหลักนั้นก็ทำได้ไม่ยากนะครับผมเพียงแค่เราเนี่ยแตะที่ตัวละครตัวนั้นค้างเอาไว้แล้วก็สลับลากมาเอาไว้ตรงกลางนะฮะ เพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกตัวละครตัวหลักที่เราจะทำการนำมาเล่นได้แล้วนะครับ ส่วนวิธีเปลี่ยนตัวละครนั้นก็ทำได้ไม่ยากอีกเช่นกันนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยแตะเข้าไปที่ตัวละครตัวนั้น1ครั้งนะฮะเขาก็จะนำเราเนี่ยมายังหน้าเลือกตัวละคร และหลังจากนี้เนี่ยเราก็เพียงแค่ทำการเลือกตัวละครที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทำการ change teammate ลงไป เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถเลือกตัวละครเหล่านั้นเนี่ยลงมาในทีมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ทีมนี้ที่เป็นตัวละครตัวหลักที่เขาให้มาตั้งแต่แรกเป็นการเล่นละกันนะครับผมเพื่อที่จะไปเล่นให้ดูว่าการเล่นของเกมนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลย รูปแบบการเล่นเกมนั้นไม่ยากจนเกินไปนะครับผมเพียงแค่เนี่ยเราทำการควบคุมตัวละครของเรานะฮะไปยัง monster แล้วก็ทำการโจมตี monster เหล่านั้นนะครับ ส่วนรูปแบบการใช้ skill เนี่ยก็เลือกใช้ skill ได้ตามต้องการเลยนะครับผมและในบางครั้งเองเนี่ยเมื่อเราทำคอมโบจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเรายังสามารถใช้ skill ต่อเนื่องบาง skill ได้อีกเช่นกันนะครับ โดย skill ต่อเนื่องเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีลูกศรสีเหลืองๆนะฮะเด้งขึ้นมาให้เราดูในวง skill ต่างๆ อีกด้วยนะครับผมอย่างเช่น skill ที่3นะตอนนี้เนาะ เมื่อเรากดใช้ไปเนี่ย skill ก็จะใช้โดยที่ไม่ติด cooldown skill เดิมของเรานะฮะ และถ้าหากว่าเราต้องการกด skill คอมโบของตัวละครเรานั้นเนี่ยเราก็สามารถกดใช้งานได้นะครับผมโดยการกดแตะที่ปุ่ม skill นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม skill สีเหลืองที่อยู่ตรงด้านซ้าย หรือด้านขวาบนของ2ตัวละครนั่นเองนะครับผมก็สามารถเลือกใช้ได้เลย ถ้าหากตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมีคอมโบที่คู่กันนะครับ ทุกตัวละครเนี่ยก็จะโจมตีพร้อมกัน แล้วก็ใช้เกจอันเดียวกันในการโจมตีบอสเหล่านั้นด้วย อีกทั้งในบางครั้งเองเนี่ยเมื่อเกจของบอสที่เป็นหลอดสีเขียวด้านล่างเนี่ยเต็มนะครับผมเราจะสามารถเข้าสู่สถานะที่สามารถโจมตีบอสได้อย่างรัวๆเมื่อจบการคอมโบแล้วเนี่ยก็จะคำนวณตัวเลขออกมาในระหว่างที่เราทำการโจมตีบอสเหล่านั้นได้อีกด้วย และในบางครั้งเองถ้าหากว่าเราหลบ skill บอสในจังหวะที่ถูกต้องและแม่นยำนะครับผมก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีแบบ slow motion สำหรับบอสได้อีกด้วยนะครับ แต่ต้องขอโทษแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือไม่ติดนะฮะ บอสตอนนี้ก็จะเป็นบอสในด่าน1-13นะครับผมก็อาจจะถึกนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้เล่นยากจนเกินไป นี่ก็จะเป็นระบบการเล่นเกมของเกมเกมนี้นะฮะ สำหรับกาชาปองของเกมนี้นั้นจะอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างนะครับ ตรงที่เขียนว่าสแกนนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะนำเรามายังตู้กาชาปองนะครับ ซึ่งตู้กาชาปองนั้นเราสามารถเข้ามาเปิดหาตัวละครที่เราต้องการได้นะครับผมหรือว่าจะหาเป็น skill ต่างๆ ที่จะได้รับเพื่อนำไปทำให้ตัวละครของเรานั้นเก่งขึ้น ซึ่งแต่ละตู้ตัวละครเนี่ยก็จะมี rate up ที่แตกต่างกันไปนะครับผมอย่างเช่นตู้บนเนี่ยกำลัง rate up ตัวละครของชินริอยู่นะครับ ส่วนตู้ล่างเนี่ยก็จะมีการ rate up ของตัวละครราชูอยู่อาชูล่านะครับผม ส่วนตู้ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นตู้ที่เราเนี่ยสามารถเลือก skill ต่างๆ ในการ rate up ในการเปิด skill ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการนำไปใส่อาวุธที่จะอธิบายในภายหลังละกัน เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาลองเปิดกาชาปองให้ดูกันก่อนเลยละกันนะครับผมโดยตู้กาชาปองเนี่ยก็ตอนนี้ก็จะมี 2 รูปแบบด้วยกัน ตู้แรกก็จะเป็นตู้ที่ใช้ตั๋วที่จะนำมาเปิดนะครับผมและตู้ล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้ที่จะเป็นตั๋วอีกแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งจะเป็นตู้ที่แบบมีตั๋วแตกต่างกัน 2 อย่างนะครับ เราจะเปิดตรงด้านบนก่อนเลยละกันนะครับผมเป็น 10 อันละกัน ถ้าหากว่าเราไม่มีตั๋วเนี่ยเราก็ยังใช้เพชรหรือว่าชิป star ของเกมเกมนี้เนี่ยทำการแลกเป็นบัตรกาชาได้นะครับผมเพื่อที่จะนำมาเปิดกาชาเนาะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เปรียบเสมือนเพชรของเกมอื่นๆนั่นเอง เมื่อเราทำการเลือกที่จะเปิดแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เราเนี่ยกดคลิกที่ตรงด้านขวานะครับแล้วก็ลากไปยังด้านซ้ายนะครับผมเพื่อที่ทำการค้นหาสัญญาณตัวละคร ของเกมเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวละครอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีทั้ง skill และก็ตัวละครนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตัวละครทั้งหมดเนาะพวกเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ในไอเทมนะครับผมหรือว่าอาวุธของเรานั่นเอง ถือว่ายังไม่เห็นตัวละครโผล่มาเลยนะครับผมอาจจะดวงซวยเกินไปก็ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวละครนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะได้ตัวละครที่จะได้รับจากหน้าตู้ตรงนี้เช่นกันนะครับผมก็จะเป็น Drifting Fury Leviathan ตัวนี้นั่นเอง เมื่อเปิดครบทั้งหมด 10 อันแล้วนะครับ ก็จะนำมาตรงหน้าตรงนี้เป็นการประมวลผลครั้งสุดท้ายนะครับ ว่าเราได้อะไรบ้างเนาะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวละครตรงด้านซ้ายเนี่ยก็จะมาเป็นกรอบแบบนี้ ส่วน skill ในการยัดอาวุธเนี่ยก็จะอยู่ตรงด้านขวาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตรงตู้ล่างกันต่อเลยละกันนะครับ อีก 40 ครั้งว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ยังไงไหนๆเนี่ยก็มีบัตรกระชาปองฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดไปให้หมดเลยละกัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า rate กาชา 5 ดาวสำหรับเกมนี้เนี่ยมันได้ยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยแค่ตัวละครจะออกเนี่ยก็ยังยากเลยนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นตัวละคร 3 ดาวมานะครับผม 1 ตัวแล้ว ตรงนี้ก็ได้เป็นตัวสีม่วงอีก 1 ตัวนะครับผม ตัวม่วง 2 ตัวเลยนะฮะ ตู้นี้ถือว่าดวงดีหน่อยเนาะได้ตัวละครตัวสีม่วงทั้ง 2 ตัวเนี่ย ตัวที่ 3 มาอีกแล้วนะฮะ ถือว่าเรทกาชาเองก็ไม่ได้ดูแย่ไปเกินไปนะครับผมก็ยังมีตัวละครที่ออกมาค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะมีตัวละครสีส้มบ้างหรือเปล่านะสิตรงนี้เองก็ต้องรอชมกันต่อเลย เหมือนเอฟเฟกต์ครั้งนี้เนี่ยจะได้ตัวละคร 5 ดาวแล้วนะครับผม เอฟเฟกต์ที่มันเป็นสีส้มขึ้นไปเนาะ อ่ะมาแล้วนะฮะ ได้เป็นตัวละครตรงหน้าตู้อย่างที่ rate up ด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะก็ถือว่าไม่ได้ดวงดีแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับเพราะว่าเราเปิดมาทั้งหมด50 roll ตัวละคร5ดาวเนี่ยออกเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกาชาของตัวละครของเกมนี้นะครับผมส่วนกาชาในเรื่องของการเปิด skill เนี่ยเราก็จะขอข้ามไปเลยละกันนะครับ สำหรับการอัปเกรดตัวละครนั้นสามารถเข้ามาที่ Modify ตรงด้านซ้ายล่างได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การอัพเลเวลตัวละครนะครับถ้าหากว่าตัวละครตัวไหนยังไม่มีการอัพเลเวลเนี่ยเราสามารถเลือกอัพเลเวลตรงด้านขวาล่างได้เลยนะครับตรงที่ level up เนาะเลือกใส่ชิปเข้าไปนะครับผมเพื่อที่ทำการอัพเลเวลให้กับตัวละครเหล่านี้ได้เลยนะฮะ และถ้าหากว่าเรา level up จนเลเวลเต็มแล้วเนี่ยก็ยังสามารถปลด limit break เพื่อที่จะทำให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยสามารถอัพเลเวลสูงสุดเพิ่มขึ้นได้ดีอีกด้วยนะครับโดยใช้ไอเทมที่เห็นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะฮะเป็น Original Dust ที่จะสามารถฟาร์มได้ในด่านต่างๆนั่นเอง ต่อมานะครับผมก็จะเป็นระบบ Transcendent นะครับซึ่งระบบ Transcendent เนี่ยจะต้องได้รับตัวละครซ้ำๆมาก่อนนะครับเพื่อที่จะนำมาในการอัพ status เพิ่มเติมให้กับตัวละครเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากนะครับจะยกตัวอย่างเช่นตัวละครตัวหลักของเราเลยละกันที่ทำการเปิดกาชาตัวหลักมาแล้วนะครับแล้วมันได้ซ้ำมาเนาะตรงนี้เราก็สามารถนำมา Transcendent ได้เลยนะครับโดยการใช้เศษตัวละครนะครับที่เรานำมาอัปเกรดแล้วก็ใช้เงินนะครับส่วนหนึ่ง เมื่อเราทำการอัปเกรด Transcendent ตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับตัวละครเนี่ยก็ยังสามารถทำการเลื่อนขั้นนะครับหรือเลื่อนเกรดตัวละครเป็นระดับที่สูงขึ้นได้อีกด้วยนะครับจากระดับ C เป็นระดับ B แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าอัพอีกเรื่อยๆเนี่ยก็จะขึ้นเป็นระดับ A ได้ด้วยนะฮะตามตรงนี้เลยนะครับผม นอกจากนี้เองนะครับตัวเกมก็ยังมีระบบการอัพเลเวล skill ให้เราด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถเลือกอัพได้เลยตามใจชอบเนาะก็คือจะว่ายังไงดีนะครับผมก็สามารถกดอัพไปได้เลยนั่นแหละส่วน Material ในการใช้งานเนี่ยก็สามารถดูได้ตรงด้านซ้ายนะครับซึ่งมันเหลือๆอยู่แล้วตรงนี้เราก็อัพไปเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจเลยนะฮะเพราะยังไงเนี่ยสุดท้าย skill ตัวละครที่เราใช้งานเป็นประจำเนี่ยก็ต้องอัพจนเต็มอยู่แล้วนะครับผม นอกจากนี้เองตรงด้านขวาบนเนี่ยก็ยังมีปุ่ม Ultimate Skill Chain ให้เราสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยนะครับว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยสามารถ chain combo กับตัวละครตัวไหนได้บ้างนะครับเพื่อที่จะทำให้ skill ของตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนไปในการใช้งานในการเล่นนะครับโดยตัวอย่างเช่นตัวละครตัวนี้สามารถ chain ได้กับตัวละครตัวหลักใช่ไหมไม่ใช่ตัวหลักนะครับเป็นตัวละครตัวถือปืนตัวนี้ของเรานั่นเองเนาะ อีกทั้งยังมีระบบ Tutorial Particle ตรงนี้นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้ามาทำการเล่นเพื่อทดสอบ skill ของตัวละครได้นะครับถ้าหากเราอยากรู้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีรูปแบบ skill ยังไงบ้างก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Asset Key นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นระบบการอัปเกรดอาวุธของตัวละครนั้นๆนั่นเองนะครับ โดยอาวุธของตัวละครนั้นสามารถอัปเกรดเลเวลได้ เมื่อเราเข้าไปตรง Enchant ด้านขวาบนนะครับผมก็จะมีการอัปเกรดเลเวลของไอเทมได้ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้อุปกรณ์ของเรานั้นมีเลเวลที่สูงขึ้น และมีพลังที่โจมตีที่สูงขึ้นอีกเช่นกันนะฮะ นอกจากนี้เองนะครับผมสำหรับไอเทมตัวละครที่ทำการอัพเลเวลจนถึงขั้นสูงสุดแล้วเนี่ยก็ยังสามารถปลด Limit Break ได้เหมือนตัวละครนั่นเองนะครับโดยการใช้งานไอเทมที่เป็น Material เนี่ยตามที่เห็นตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมนอกจากการที่จะอัพเลเวลตัวอุปกรณ์ของเราแล้วเนี่ยก็ยังมีการสวมใส่ตัวของ Asset Key ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นการ์ดต่างๆที่เราเนี่ยเปิดกาชามาได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการใส่การ์ดที่มันมี option อันไหนที่ต้องการให้ตรงกับตัวของตัวละครเราเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ นอกจากการใส่การ์ดแล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำการ Transcendence ของการ์ดใบนั้นๆได้อีกด้วยนะครับผมโดยการใช้การ์ดใบเดิมๆที่เรามีเนี่ยทำการอัปเกรด tier ขึ้นไปเพื่อเป็นระดับที่สูงขึ้นก็จะทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดเหล่านั้นเนี่ยมีระดับที่สูงขึ้นไปอีกได้อีกด้วยอันต่อมาก็จะเป็นระบบของ skill นะครับผมหรือถ้าจะให้พูดเข้าใจง่ายเนี่ยก็จะเป็นระบบ rune ของเกมเกมนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะมีส่วนที่เราเนี่ยจะสามารถนำมาใส่ได้ทั้งหมด 6 ช่องด้วยกันนะฮะซึ่ง rune แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีไอเทมหรือว่าความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็น rune บางอันที่เพิ่มพลังโจมตีหรือเลือดนะฮะบางชิ้นเองก็เพิ่มเป็นป้องกันหรือนู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งจะแบ่งแยกแตกต่างกันไปเนาะ นอกจากนี้เองในคุณลักษณะของ rune แต่ละชิ้นเนี่ยก็ยังมีเอฟเฟกต์เซตต่างๆที่จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการใส่ให้ครบ3เซตเพื่อที่จะทำการเพิ่มนะฮะอย่างเช่น rune เป็ดอันนี้เนี่ยเมื่อเราใส่ครบ3ชิ้นแล้วเนี่ยจะทำให้เลือดของเราเพิ่มขึ้นอีก900หน่วยนะครับหรือว่าจะเป็น rune ที่เป็นรูปธงอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เราอีก180หน่วยถ้าหากใส่เซตที่เหมือนกันทั้งหมด3ชิ้นเป็นต้นนะครับผม ซึ่งในส่วนของเซตของ rune นั้นนะครับผมก็จะใส่ได้เพียงแค่1เซตต่อ1ชนิดเท่านั้นนะฮะไม่สามารถซ้อนทับกันได้เนาะก็จะยกตัวอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ที่ใส่เซต rune อันนี้เนี่ยทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะครับแต่แสดงผลเอฟเฟกต์เพียงแค่1ชิ้นเท่านั้นนะครับผมและจะไม่มีการซ้อนทับกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใน1ตัวละครก็แนะนำว่าเลือกใส่เป็น2ประเภทละกันนะครับจะใส่เป็นชนิดเดียวกันไม่งั้นมันจะไม่แสดงผลได้เต็มที่เนาะ นอกจากนี้เองในส่วนของ rune หรือ skill นั้นยังสามารถทำการกดอัปเกรดได้ด้วยนะครับเพียงแค่เรากดที่ rune อันนั้นๆนะฮะแล้วก็ทำการกด Cultivate ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเลือกไอเทมที่เราต้องการที่จะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัพเลเวล rune นะครับเพียงแค่นี้เองเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนขั้นเลเวล rune ให้สูงขึ้นเพื่อที่จะมีค่า status ที่สูงขึ้นให้กับตัวละครได้อีกด้วยนะครับและถ้าหากว่า rune อันนั้นมีเลเวลตันแล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้ Material ในการปลด Limit Break ของ rune อันนั้นๆได้อีกด้วยนะครับก็จะใช้เป็นวัตถุดิบอันนี้เช่นกัน ต่อมาก็จะเป็นระบบของโค้ดนะฮะจะเป็นระบบที่จะทำการอัปเกรดตัวละครเพื่อเพิ่มความสามารถต่างๆให้มากขึ้นนะครับ แต่การอัปเกรดนั้นจะต้องทำตามเงื่อนไขของ quest ที่เขากำหนดก่อนถึงจะสามารถทำการอัปเกรดได้นะครับผม โดยเงื่อนไขที่จะทำการใช้งานตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะทำการปลดล็อกในการอัปเกรดนั้น สามารถดูได้ตรงด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่า unlock condition ได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการเงื่อนไขอะไรบ้างเนาะตรงบริเวณตรงด้านขวาล่างนะครับ เลือกดูได้เลยนะครับ ว่าไหนที่เราพอจะทำการอัปเกรดได้หรือว่าปลดล็อกได้ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครได้สูงขึ้นมากอีกด้วย ต่อมาก็จะเป็นระบบของเหมียวนะครับผม ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเปิดก็ต่อเมื่อเราเคลียร์ด่าน2/11ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งระบบเหมียวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนระบบตัวช่วยของตัวละครเรานะฮะที่จะมีคุณสมบัติพิเศษที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์ต่างๆ ตามตัวละครหรือว่าตัวของหุ่นยนต์แมวเนี่ยที่เราพกพาไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็มีแมวหลายตัวหรือ skill หลาย skill เลย ที่จะให้เราเลือกใช้งานกัน ต่อมาก็จะเป็นระบบของฟังก์ชันนะครับผม ซึ่งระบบของฟังก์ชันนั้นก็เป็นแค่ระบบที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถมาดูในเรื่องของการ์ดที่นำมาใส่อาวุธนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างหรือมีการ์ดอะไรบ้างที่เราสามารถดูได้ที่เราได้มาจากการเปิดกาชานั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดใบไหนที่เราไม่ต้องการแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำการย่อยการ์ดใบเหล่านั้นได้อีกด้วยนะครับ จากหน้าต่างตรงนี้นั่นเอง ซึ่งจะได้มาเป็นหินในการอัพเลเวลของการ์ดนั้นๆ เพื่อเพิ่มเลเวลได้อีกด้วย ในส่วนของร้านค้าหรือ shop นะฮะจะมี 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายนะครับเป็น Trading Zone ซึ่งใน Trading Zone เนี่ยก็จะมีของบางอย่างที่จะนำมาขายอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ์ดตัวละครต่างๆ หรือว่าไอเทมในการเลื่อนขั้น แล้วก็รวมถึงไอเทมที่นำไปอัปเกรด EXP เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถเลื่อนดูได้เลยว่าเราเนี่ยสามารถหาซื้ออะไรจากตรงนี้ได้บ้างนะครับผมในโซนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในโซนของ Supply Zone แล้วนะครับ หรือว่าโซนของการเติมเงินนั่นเองนะฮะ ซึ่งในโซนของการเติมเงินนั้นก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ ที่จะให้เราเนี่ยเติมเงินนะครับ ตามที่เราต้องการเลย และในบางครั้งเองสายฟรีเนี่ยก็ควรจะแวะเข้ามาดูตรงนี้ด้วยนะครับ บ่อยๆ เพราะว่าในบางวันเองเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ ที่จะมีแจกฟรีอีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ Emergency Cooking Pack ตรงนี้ที่จะมีการแจกในทุกๆวันนะครับผมก็เข้ามารับกันได้นะครับสำหรับของฟรีสายฟรีเนี่ยชอบกันเหลือเกิน ต่อมาในส่วนระบบของกิลนะครับผมจะทำการปลดล็อกก็ต่อเมื่อ ID ตัวละครเรานั้นถึงเลเวล 30 แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการทำให้ ID level ของเราเนี่ยถึง 30 นั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากและง่ายจนเกินไปนะครับ เพียงแค่เนี่ยเราหมั่นขยันเล่นนะครับ หรือทำ mission ตรงด้านซ้ายนะครับ จะเป็น quest daily หรือว่า quest รายวันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะช่วยในการเร่งให้เลเวลตัวละครนั้นเติบโตได้ค่อนข้างเร็วมากอีกด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็อย่าลืมมาทำทุกวันให้หมดกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำการอัพเลเวลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต่อมาก็จะเป็น Inventory หรือว่ากระเป๋าของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เพียงแค่กระเป๋าที่จะเข้ามาเพื่อดูว่าภายในกระเป๋าของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับผมที่จะเก็บสะสมไว้ในนี้นะครับ ก็แวะๆมาดูกันได้นะครับเผื่อบางทีเนี่ยเราก็อาจจะลืมไปว่าเรามีเนี่ยของอะไรบ้างอยู่ในกระเป๋าของเรา สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการ setting ของเกมนี้นะครับผมซึ่งส่วนของการ setting ของเกมนี้นั้นจะมีอยู่ 2 จุดด้วยกัน ตรงจุดแรกและจุดที่2เนี่ยก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายบนทั้งคู่เลยนะครับ จุดแรกเนี่ยให้เราไปที่ตรงโปรไฟล์หรือว่าตรงเลเวลของเราก่อนนะครับผมก็สามารถกดเข้ามาได้นะครับ จะมีในเรื่องของการโชว์โปรไฟล์ตัวละครของเรานะฮะสามารถแก้ไขชื่อตัวละครได้ตรงนี้นะครับผมแก้ไขรูปโปรไฟล์ที่เราจะตั้งได้นะครับ ตรงนี้เองก็เช่นกันนะครับผมสามารถ change ตัวละคร change กรอบที่เราเนี่ยได้รับมาตรงนี้ได้นะครับ หรือจะใส่ข้อความต้อนรับนะครับผมตรงนี้ได้เช่นกันนะฮะ ในกรณีที่มีคนเข้ามาส่องกิลนะฮะและที่สำคัญเลยเนี่ยก็สามารถเลือกตัวอวตารหรือตัวอวยของเราทั้งหมด 3 ตัวเนี่ยเข้ามาโชว์ในช่องด้านล่างตรงนี้ได้เช่นกันนะครับผมทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันเนาะก็ถือว่ามาปรับแต่งได้นะฮะในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยก็ยังไม่มีมานะครับผมแล้วก็ตัวของ Achievement เนี่ยก็จะเป็นค่าความสำเร็จที่เราสามารถทำได้ในเกมเกมนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับของรางวัลกันด้วยเนาะเพราะตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีของรางวัลต่างๆ ที่จะให้เราเนี่ยรับได้เมื่อเราเนี่ยทำการเคลียร์เงื่อนไขต่างๆของเกมนี้ได้สำเร็จนะครับผมก็จะมีหลายอย่างมากเลยนะฮะก็อย่าลืมเข้ามารับกันให้หมดกันด้วยล่ะ ต่อมาส่วน setting ที่2นะครับผมก็จะเป็นรูปเฟืองตรงด้านซ้ายบนนะครับอยู่ด้านล่างโปรไฟล์ของตัวละครของเรานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถกดเข้าไปได้นะฮะ ภายใน setting ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการปรับ Display หรือว่าหน้าจอของเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับ FPS ของเกมนะฮะ Resolution ของเกมนะครับผมหรือว่าเอฟเฟกของเกมเนี่ยให้มีระดับสูงกลางต่ำตามที่เราต้องการได้นะครับผมในส่วนของ Sound เองก็สามารถปรับแต่งได้เช่นกันนะครับจะมีให้เลือกในเรื่องของ Audio เนี่ยจะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะฮะถ้าเราต้องการเลือกภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องโหลดไฟล์เพิ่มเติมตรงนี้อีกด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในเรื่องของภาษานะครับผมก็จะมีเพียงแค่ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะครับภาษาฝรั่งเศสแล้วก็มีภาษาอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผมทั้งหมด4ภาษา ส่วนภาษาไทยเนี่ยก็ยังไม่เข้ามาภายในเกมนี้นะครับผมก็อาจจะต้องรอกันก่อนละกันนะครับสำหรับคนที่รอภาษาไทยอยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นการรีวิวของเกม AetherGazer นะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะฮะยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายทุกคน